สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนงานวันที่สองระบบอัตโนมัตินะฮะทั้งปั๊มทั้งวาล์วนะครับเป็น solenoid valve นะฮะ งานวันนี้นะ scope งานวันนี้เราก็คือว่าเราจะทดสอบปั๊มหอยโข่งนะครับแล้วก็ติด control มีเวลาเราก็จะขุด ทดสอบลอง solenoid valve นะฮะตอนนี้ดอนกำลังที่จะ ทำอะไรเนี่ย
ก็กำลังทำงานนะ
ใส่ตู้ครับ ใส่ตู้ครับตอนนี้ นี่ครับชุด control อยู่นี่นะฮะ อืม
โทนหัวใจหลัก ของระบบ
control
ในวันนี้
ครับมีแต่อันนี้ของหอยโข่งนะครับของ submerse ตัวเก่าก็คือเอาไว้ข้างนอกให้นะฮะ submerse ตัวเก่าแล้วก็ค่อยเดินสายเข้าหากัน ช่างตั้มครับ โอ้ช่างตั้ม
ทางตาม
<laughs> นี่ทำอะไรครับทำไม คุณรู้สึกว่าสดชื่นจังเลยนะ
ถอนแต่เช้า
<laughs>
อันนี้เก็บสีครับผมรอยเชื่อมครับผม
เก็บสีครับอันนี้เชื่อมที่ที่ยึด control นะเนี่ยที่ยึด control ครับ
งานโครงสร้างกับสีครับผม
อือฮึ เนี่ยเจียนะฮะ ตามใช้ลูกหมูไร้สายใช่ไหม
ได้
<laughs> มันดีมากเลยครับ
<laughs>
อ่าสปอนเซอร์เนาะเอ็มร้อยก็ได้
<laughs>
เอ็มร้อยก็ได้
มัน
ไม่ได้สักบาทหรอกสปอนเซอร์อ่ะ
ใช้ดีมากเลยตัวนี้ใช้ดี
เข้ามาแล้วก็ออกไปเลยครับนะครับ
<laughs> อ่า เดี๋ยวไปดูหอยโข่งกันอันนี้ทดสอบปั๊มครับอืม ดอนทำการ ดอนเขาดูแลตรงนี้อันนี้แดดอ่อนนะแดดอ่อนมันก็จะทำนานน้อยๆนะฮะเมฆพอเมฆบังถ้าเมฆบังเออเมฆบังเป็นก้อนอืม เนี่ยครับ อืมโอเคเนาะคุณพ่อขนาดนี้น้ำ
แรง
บ้าน <laughs>
ว่าอันนี้คณะเรบคมไม่ได้นะเป็นโนเป็นโนพุง
เออ
บอกกัดได้นะอันนี้เห็นแต่พุงอยู่นะ
อืม
นะแต่ไปคมมันเนี่ย
นี่ครับ โอเคครับผม
โอเคก็จะทำการ
ยิงปุ๊บยึดปั๊ม
อือฮึ
อืม
ก็โดยใช้สว่าน
เนี่ยครับโรตารี่อืมไร้สายนะ
กระแทกไร้สาย ของยี่ห้อ
ตัวนี้อีกแล้ว
ตัวนี้แล้วยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
บ้านเราอิงโกะครับ
อิงโกะนะฮะ
อ่าบ้านเราก็ใช้ตัวนี้เนี่ยใครที่จะมีติดไว้เจาะปุ๊กเหล็กนะฮะสารโรตารี่โดยเฉพาะเลยนะสะดวกนะครับไร้สายแล้วก็แบตเตอรี่เขาเอาไปใช้กับลูกหมูไร้สายก็ได้หินเจียเออยี่สิบโวลต์เหมือนกันของอีโกะ
ใช่ ยี่สิบโวลต์ อือฮึ
อ่าอันนี้ผมใช้มาโอ้เป็นปีแล้ว สามพันกว่าบาทครับ
ใช่
ถือว่าโอเคมาเอาลอง
มาลองดูจะเจาะเลยจะไม่มั้ง
มาเร็ว อ๋อเจาะได้เลยเนาะเพราะว่ามันเออเจาะเป็นอันนี้ก่อนก็ได้เจาะ
ใช่ อ่าจะเจาะเป็นรอยๆก่อนโอเค
mark เออเจาะ mark เออเดี๋ยว
ไอติมมา
ไอติมเหรอ โอเค
โอเค มาเดี๋ยวมาดูความแรงของ
เอาขยับขยับขยับอืม
ของมัน
อืมถึงจุดสีแดงที่ผมอันนี้ไว้เออ เออตอนนี้เป็นปูน ปูนใหม่ด้วย
มันมีหินด้วยไง มันมีหินด้วยไงโดนหิน
อ่า ใช่ใช่
มาดูตัวนี้จะโดนหินหรือเปล่า
อ่าฮะ
โดนหินแล้ว
อืม
แต่ก็ยังทำงานได้
ถ้าเจาะพวกไอ้ พวกตีกิฟตีอะไรสบายเลยครับ
พวกผนัง ผนังมันจะง่าย
เออพวกผนังพวกนั้นจะง่ายสบายเลย
อืม อันนี้พื้นมันจะยาก
เออ
บางทีโดนเหล็กโดนอะไร
ใช่ ขวาน ขวานหน่อยเพราะว่าพวกเหล็ก
โอเค
นะครับใกล้เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้นะฮะดอนพาไปดูอะไรหน่อยนะครับวันนี้เราได้งานอะไรบ้างครับ
มา วันนี้เรามีแตงโม
อืม
ขโมยแตงโมเจ้าของสวน
สวนลูกค้านะครับ ช่างตั้มกำลังทาสีเสาไฟครับผม สีแบบไหนเลือกใช้แบบไหน ไป
โอเค
อ่า
วันนี้ก็มี อยู่สองชุด
ครับ
ชุดนี้ก็จะเป็นชุดหอยโข่ง ชุดนี้ก็จะเป็นชุดของ
อืมฮึ
submerse
submerse เนาะ
ของเก่าของลูกค้าที่ติดติดกับน้องนั่นแหละเนาะ
ใช่ อือฮึ
เมื่อกี่ปีที่แล้ว
เกือบสามปีแล้วนี้
เออยังใช้ยังใช้ได้ปกติ
เข้าปีที่สามแล้วยังยังใช้อยู่อืม
นะครับ ก็ นี่ ชุดข้างในก็จะมีพวก timer แล้วก็อุปกรณ์พวก solenoid valve พวก
อืม
ไอ้ switching อะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นระบบข้างใน
อือฮึ
ซึ่งข้อมูลต่างๆ ถ้าอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูในช่องนงเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามีคลิปสอนอยู่ปะ
มีมีมีสอนแต่ว่าแค่ตัวเดียวแต่อันนี้เราต่อหลายตัวนะครับมีหลายๆท่านสอนไว้อยู่
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เราเพียงแต่ว่าก็ ติดไปหลายตัวเท่านั้นเองมันต่อเหมือนกันในคลิป
ใช่
เรา test หอยโข่งแล้วเนาะ
อืมก็
test หอยโข่งแล้วได้
ค่อนข้างที่พอใจเลย เพราะว่ามัน
อืม
คือ ตอนแรกเราเราแบ่งไว้สี่ สี่โซนเนาะ
อือฮึ
อันนี้คือเรา run ทั้งหมดเลย ตัวหัวสปริงเกอร์เป็น เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ
อือฮึ
ก็ออกทุกหัวเลยนะครับ
ใช่
ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากตัว
อืม
ตัวซับไอ้หอยโข่งตัวนี้มัน
หนึ่งจุดห้าแรง
ให้น้ำต่อชั่วโมงก็สอง สองหมื่น
สองหมื่นเออสองหมื่น
สองหมื่นหนึ่งพันปะ
ครับผม
อืม นะครับ ค่อนข้างที่จะให้น้ำเยอะ
อืมแต่นี้ถ้าเราแบ่งสี่โซนน้ำก็จะชุ่มเร็ว
พอสมควร ใช่ชุ่มเร็วแล้วก็เอ่อมันออกสม่ำเสมอคือออกเท่าๆกันนะเพราะว่าบางทีถ้าเรามันเยอะกว่ากำลังที่ปั๊มให้น้ำเนี่ย
อืมประมาณนั้น อือฮึ อืม
ปลายๆเนี่ยก็จะเบามาก
ใช่เพราะฉะนั้นเราคำนวณก่อนว่าต้อง
นะครับ อือฮึ
ปั๊มขนาดนี้เราใช้แต่ละรอบได้สปริงเกอร์เนี่ยกี่หัวอันนี้มันเป็นมินิพกปีกผีเสื้อสามร้อยแปดสิบหรือ
อืม
สามร้อยหกสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะถ้าพืชอย่างนี้เราก็เลือกสามร้อยแปดสิบก็ได้
อืมใช่ ครับ
แต่ว่าตัวที่ที่ใกล้ท่อ main ปั๊มออกน้ำมันจะออกแรง
อือฮึ
อ่าแต่
ก็จะมีวิธีอยู่ที่นงบอกว่าให้เอา
มีวิธี ใช่ ลองลองรัดดู
สาย รัดเอาไว้ให้มันเบาๆนะครับ
อืม แต่ว่าที่มองดูไม่ต้องรัดละ
อืม
ที่ที่ลองลองรันดู
ก็ให้มันก็ให้มันชุ่มๆไป
เอ่อเพราะว่าเราสี่โซนสี่โซนก็จะแคบลงนะ
อืม จะสังเกตว่าตัวต้นของแต่ละแถวของลูกค้าเนี่ย
อืม
คือมัน มันไม่ได้ยาว
อือหือ
นะครับ แถวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สิบ ประมาณเกือบเกือบสิบสิบสิบต้น
หนึ่งสิบกว่าต้นเนาะ
ครับ
คือระยะไม่ได้ยาวนะฮะแต่เราก็แบ่งโซนย่อยไปให้อีกนะฮะก็อย่าลืมติดตามชมนะครับใครที่สนใจระบบนะครับตอนนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเนี่ยไม่ไม่ได้รับระบบปั๊มแล้วนะเป็น
ประมาณสิบกว่าต้น อืม อืม
off grid นะครับเป็นระบบ off grid แต่แต่ระบบนี้มาทำให้เพราะเป็นเป็นลูกค้าที่เคยใช้บริการตัวปั๊มมา
ลูกค้าสุดท้ายด้วย
ใช่ <laughs> แต่ว่าปั๊มเนี่ยก็ยัง service ให้ปกตินะครับลูกค้าจากบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนก็ยัง
อือฮะ
service ให้นะฮะงาน service ก็เริ่มมีการ
อืม
service แล้วนะครับระยะเวลามันผ่านไปนะฮะ
ส่วนงานถ้าเกิดเป็นพวกอันนี้ก็ถ้าเกิดใกล้ๆก็อาจจะทำให้ก็ดู
อืม
by case แหละ
ถ้าเคส
เนาะ
by เคสนะครับแต่หลักๆแล้วเราผมทำ
ดู case by case นะ
off grid นะครับ
อืม
off grid สามกิโลห้ากิโลก็จะมีดอนไปด้วยอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
นะครับ
ก็เดี๋ยวผมก็จะมีไปติดตั้งที่สวนปาล์มอยู่นะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้แหละ
อันนั้นงานเรา
นะครับ แต่งานค่อนข้างใหญ่
นานแล้วเอออันนั้นใหญ่
อืม ใหญ่พอสมควรเลย
ครับดอนจะไปปูผ้าก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวเราไปอัปเดตการปูผ้า
อัปเดตการปูผ้าทำสระ
คือ ทางนั้นเนี่ยลูกค้าปูเองไม่ได้สเปคเท่าไหร่อืม
เก็บน้ำ อือฮึใช่คือลูกค้า <laughs> ก็คือเอาเอาผ้าไปแปะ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 กันไว้
ท่านก็ทำตาม อืม
คือคิดว่าน้ำจะอยู่ มันไม่อยู่อยู่แล้วเออขนาดขนาดแค่แบบมีรูแค่เนี้ย
อืมที่ต้องไปเคลียร์ให้ต้องเป็น เออ
ยังรั่วออกมาได้ อันนี้ลูกค้าแปะปูเหมือนเสื่อเฉยๆ
ใช่ครับ นี่ครับ อืม
มันไม่อยู่ก็เลยเดี๋ยวไปแก้ให้ก็คือเราจะใช้พัดเอ่อผ้าพื้นเดียวใหญ่เลย
อืม
แล้วก็ปูเข้าไป แต่ต้องปรับพวกเคลียร์พวกสระพวกอะไรให้
ปู เคลียร์ที่ก่อน
slope ให้เรียบร้อย
อืมอืม
นะครับติดตามชมกันที่ช่องผมนะครับเดี๋ยวผมจะ
ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวดอนเขาจะจะเริ่มถ่ายแล้ว
ทำคลิป
<laughs> ช่วงนี้สะดุดสะดุด
<laughs> ไม่ตอนแรกตอนแรกกะจะเริ่มนะ
ก็ถ้า
มันมีอะไรให้ให้ให้เป็นมารอีกแล้ว
เออ <laughs> นี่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 มาก็ปูผ้านะปูผ้าใบใครที่กำลังคิดว่าไม่ต้องขุดสระบางทีน้ำไม่ออกเนาะแต่เจาะบาดาลออกนะครับก็ทำการปูผ้าใบแล้วมาทำเกษตรได้นะบริหารจัดการได้นะลอง
<laughs> อ่าฮะ อือฮึ ใช่ เติม ใช่
รอรอติดตามดูซึ่งผมเองก็น่าจะไปด้วยในในระบบของ
ใช่
automatic
ระบบตัวออโต้นะครับอันนั้นสั่งผ่านมือถือด้วย
นะนะครับ ใช่สั่งผ่านมือถือด้วย
คิดว่าน่าจะสั่งผ่านมือถือ
นะโอเค
นะครับ
อันนี้มาดูตรงนี้หน่อยที่ช่างตั้มกำลังทำครับอืมอันนี้ติดตั้งตอนแรกตั้มคิดว่าดอนเอาเอาไหมไหมหนีบให้ตั้มโอ้
<laughs> เอาไหมอ่ะเดี๋ยวผมติดให้
อันนี้ให้ นะโดนหลวงปู่สวง
ตรงนี้ครับ
อืม
โอเค
อ่ะครับผม
อ่าโอเคนี่ช่างตั้มตั้มทีวีนะมีช่องเหมือนกันไปติดตามได้นะฮะมีลิงก์ลิงก์ใต้ใต้คลิปติดตามได้ตั้มอยู่ที่ไหนนะ
ครับ มี อยู่อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญลืออำนาจนะเนี่ยมาช่วยงานที่อำเภอบัวเชษซึ่งตั้มเป็นเป็นญาติกันแต่ตั้มไปได้เมียอยู่ที่นู่นอันนี้อะไรจะเอาบล็อกทำอะไร
ใช่ครับอำเภอลือ สอง อันนี้เป็นอ่าบล็อกไฟฟ้าครับ
บล็อกไฟฟ้านะใช้มานานหรือยัง
ใช่ครับ ใช้อยู่ประมาณสองเดือนละ
อ๋อเท่าไหร่นี่
ตัวนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้โดนน้ำมันเครื่องนะเอาไปถ่ายรถไอ้ถ่ายน้ำมันเครื่องรถรถกระบะให้ลูกค้าครับทีนี้เอาไปวางไว้เผลอโดนน้ำมันเครื่องอาบครับแต่ยังใช้ได้อยู่ครับ
<laughs> เออ อืม ผมหาอยู่นะผมหาจะมาใช้ว่าต้องต้องมีอันนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ พันสามครับตัวนี้
เฮ้ยพันสามรวมแบตเตอรี่ด้วยป่ะ
ใช่ทั้งหมดพันสามเก้าสิบบาทครับ
อืม อืมเอาลองให้ผมดูหน่อย
อ่ะนะครับผมเดี๋ยวผมลองให้ดู
ไม่ได้ทำแล้วงานการเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เข้าสู่การโฆษณารีวิวหน่อย อันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ย
ไม่ครับ มัน
ผมคิดว่ามีประโยชน์กับหลายท่านที่จะมาอยู่บ้านสวนแล้วก็ทำการเกษตรแบบนี้นะครับ
ก็คือ
เราต้องมีอุปกรณ์ไว้
ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ น็อตมันเหลือยาวเกิน
ยาวเกินอ๋อก็จะมีตัวบล็อกที่ยาวไง
สิบเจ็ด
ได้ไหม
บล็อกยาวใช้ไม่ได้เลยแต่ว่า
ไม่ได้อีก
อุตส่าห์เอามารีวิวนะครับผม
ไม่พ้นประแจ สามารีวิวก็เอามือ
เนี่ยปกติตัวนี้ถ้ายาวขนาดเนี้ยมันจะได้อยู่แต่ว่าเบอร์สิบเจ็ดมันไม่มี
อืม ไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยว
โอเค ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวผมรีวิวต่อไป
ไม่เป็นไร ครับ
ก็ตัวนี้เสาไฟเนาะตามกี่เมตรนะ
เสาไฟตัวนี้
สามเมตรผมเนี่ยเป็นคนตัด
สามเมตรใช่ไหมเออ
ใช่ใช่คือ สายไฟเนี่ย ท่านดูสเปคงานก่อน
อ่ะนะมาดูมาดูมาดูรีวิวได้แล้ว
เออ ได้แล้ว
<laughs> เขาอันอันนี้เป็นบล็อก
มันมีเยอะจัด
อันนี้เป็นบล็อกที่เขาแถมมาจากมาแถมกับอันนี้เลยนะเบอร์สิบเจ็ดนะ
อ่าฮะอืมอืม
แถมมากับไอตัวบล็อกนี้เลย
เออ
เวลาเขาเนี้ยไม่มีไม่ต้องปรับอะไรปรับเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียว
อืม
เนี่ย
โอเค นั่นละ
แน่นครับผมตัวนี้มันจะมีตัวไอ้กากบาทเอียงองศาเนี่ย
อืม
ย่อยเนี่ย
อ๋อ ถ้าเราถ้ามันติดอย่างนี้ ถ้ามันตรงตรงไม่ได้มันเอียงได้
มันเอียงได้
มันเอียงได้เนี่ย
ไหมเอียงได้ขนาดไหน
ก็เอียงได้แค่เนี้ยประมาณสี่สิบห้าองศา
เออตั้มลองหักนี่ อ๋อ เออ
ถ้าเอียงเยอะเกินไปมันก็จะ
ไม่หมุน
ไม่หมุนมันจะฟาดตัวเอง
เออเออเออ เฮ้ยพันกว่าบาทพร้อมแบตเตอรี่แบตตัวเดียว
ครับ แบตสองตัวครับ
สองตัวอีก พันกว่าบาทจากไหนนี่
ใช่ จาก TikTok
TikTok วะ <laughs> ซื้อ TikTok Lazada
ลองเข้าไปดูครับเอาไปไว้อยู่ในร้านอยู่
เออ เออ อ๋อ โอเค
นี่นะครับผมตัวนี้แน่น
อันนี้เป็นเสาไฟ ซึ่งไฟโยงไอสายไฟโยงเท่าไหร่ทั้งทั้งสายไฟ solenoid valve นะครับ เราใส่เป็นแบบนี้ เป็นเหล็กไปเลยนะครับไม่เอาไม้ฝังอะไรมันขึ้นสนิมนะฮะอันนี้งานก็คือตอหม้อและยาวไปนู่นเลยครับผม
อ่ะดอน ไหม
นะฮะดอนพาไปดู ทางปั๊มหอยโข่งหน่อย
นี่คือปั๊มหอยโข่งที่ อ๋อยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ
อืม อันนี้เราเทสระบบ
ก็เราได้ ทำที่เติมน้ำให้
อือฮึ
นะครับ ก็เติมน้ำข้างบนนี้นะครับ เพราะว่าในกรณีเผื่อเอ่ออาจจะ น้ำมันมี อ่าตรงท่อน้ำเข้า
รัวได้ อืม
คือมันมีการรั่วนะครับ ก็เติมน้ำเข้าไป
ใช่
แต่ปกติก็เติมนี้ได้แต่มันเล็ก
อืม เล็กๆครับ
นะครับ มันเล็กมันก็เติมช้า
อืม
นะครับ แล้วก็ทำให้ออกแบบไว้ให้ อันนี้ก็ปลั๊กเข้ากับระบบลูกค้า
ใช่ระบบลูกค้าเดิม
ที่ที่ที่มีอยู่
อันนี้ยังไม่ได้แปะอะไรเนาะ
อันนี้ไม่แปะนะครับก็มีระบบให้ปุ๋ยอยู่
เออ อันนี้ของลูกค้านะครับระบบให้ปุ๋ยอะไร เดี๋ยวเราจะมาปรับเสริมจริงระบบพวกนี้ต้องใส่กาวให้หมดนะครับ
อือฮึ ใช่
เพราะว่าปั๊มมันมีแรงดันสูง เราอันเก่าลูกค้าท่านไม่ได้ใส่กาวนะครับ
ท่านไม่ใส่กาวแล้วก็ท่านใช้วิธีการยิงน็อต
ยิงสกรูนะครับ
นี่ครับ
ต้องใส่กาวเพราะว่ามัน
ยิงเข้าไป
pressure สูงแรงดันสูงนะ เวลารั่วมาเราเสียเวลา คือแน่นอนเราต้องแปะทุกทุกครั้งที่ใช้แต่ว่าปั๊มแรงดันใช่ครับมัน
อืม เสียเวลาเสียน้ำแต่ถ้าแต่ถ้าในกรณีที่มันฝังดิน เราไม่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 ต้องใส่กาวก็ได้เพราะว่าดินมันเกาะมันโอบไว้อยู่แล้ว
อืม เพราะมันแน่นในดิน อืม
แต่ถ้าพวกเนี้ย จำเป็นต้องใส่กาว
อืมอืม
ให้เรียบร้อยนะครับ มันหลุดมาเพราะว่า ระบบของเรามันมีในส่วนของ รันอัตโนมัติบางทีเราไม่ได้อยู่
ใช่ อ่า
นะครับตอนที่มันทำงานเผื่อมันหลุดมันอะไรต่างๆก็น้ำก็เสียทิ้ง
อ่า เราต้องจัดการให้หมดนะครับตรงนี้นะครับ
นะครับ
ก็จะทำการแปะกาว กรองนี้นิดนึง แจ้งนิดนึงดอน กรองพวกนี้อ่ะ
คือกองพวกนี้ที่จริงอ่ะมันก็ถ้าถ้าใส่ไปอ่ะมันก็ดี
อืม
นะครับแต่เราต้องหมั่นทำความสะอาด
อือฮึ
นะครับเกือบจะ ทุกวันเลยแหละนะครับเพราะว่ายิ่งจะดูดน้ำสระด้วย
อืม อืม แล้วไหวไหมทุกวันเนี่ย <laughs> คือเออ
ก็ไม่ไหว
ไม่ไหว
นะครับไม่ไหวแต่ถ้าเกอร์พวก
ครับ
เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับเพราะว่ามันทำให้เสียแรงดันปั๊มเนี่ยเยอะมากนะครับเนี่ยแป๊บๆนะครับพวกสาหร่ายพวกอะไรต่างๆพวกฝุ่นนะครับพวกดินต่างๆมันก็เกาะนะครับมันก็จะอัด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 อยู่เนี้ย
อืม ใช่ครับ อืม อือฮึ
นะครับทำให้แรงดันเนี่ยหายไปเยอะมากนะครับเพราะว่าผมก็ใช้แบบนี้แหละ
อืม อืม
นะครับก็สุดท้ายก็ต้องถอดออก
อือฮึ
นะครับ
โอเคนะ เดี๋ยวเราถอดออกก็ยิงสปริงเกอร์ไปเลยนะครับ
อือฮึ
นี้เนี่ยครับเสาไฟ เสาไฟสูงสามเมตรนะครับสำหรับห้อยสายไฟ ที่ช่างตั้มกำลังอันนี้ให้
ก็ประมาณนี้
อืม
ก็มี ตัวสายท่อน้ำเข้าเราใช้เป็นแบบสายยาง
อืม
นะครับเพราะเพื่อความยืดหยุ่น
อือฮึ
เพราะบางทีน้ำลด
ใช่ใช่ก็คือเป็นเป็นตัวเดิมของ
น้ำ
ของปั๊มตัวเดิมแล้วนะครับอันนี้ใช้ได้นะครับ
อืม
โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปที่เทปูนอีกสวนหนึ่งมีอีกสวนหนึ่งนะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้งสามช่องครับนะครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนวิถีไทยบ้านแล้วก็ช่างตั้มทีวีครับผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย